สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ของเจมส์ลาลีกานะครับ วันนี้มาพรีวิวเกมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ เดินทางมาถึงนัดที่ 32 แล้ว ในค่ำคืนวันศุกร์นี้มีให้ได้ติดตามกัน 1 คู่ที่เอลซาดานะครับ โอซาซูน่าเจ้าบ้านพบกับเรอัลโซเซียดาดนะครับ ความพร้อมของทางฝั่งโอซาซูน่าวันนี้ไม่มี ดาบิดกาเซียนะครับเซนเตอร์ดีกรีทีมชาติสเปนที่มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับดาโกบาซานัตนะครับก็ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับ และปัญหาอีก 1 จุดนะครับของโอซาซูน่าวันนี้ก็คือการติดโทษแบนของอับเดเอซาซูดีครับปีกตัวจี๊ดดีกรีทีมชาติโมร็อกโกที่ยืมมาจากบาร์เซโลนานะครับวันนี้ยาโกบาอาราซาเต้ปรับทีมเล็กน้อยครับเรื่องของระบบการเล่นจาก 4-3-3 มาเล่นเป็น 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูจะใช้ทางด้านของเซโยเอเดล่าแบ็คขวารูเบนเปนยาครับแบ็คซ้ายมานูซานเชสเซนเตอร์ให้อาริดาเน่เอนันเดสลงมาเป็นตัวจริงกับทางด้านของอูไนกาเซียนะครับมิดฟิลด์คู่กลางอีเกมูนยอสครับจะได้โอกาสนะครับลงเล่นร่วมกับลูคัสตอโรส่วนตัวรุกวันนี้ครับริมเส้นด้านขวากิเก้บาค่าซ้ายจะเป็นทางด้านของ รูเบนกาเซียนะครับส่วนหน้าต่ำจะเป็น บทบาทของไอมาโอโรสยืนทำเกมรุกอยู่ด้านหลังทางด้านของอันเต้บูดิเมียกองหน้าดีกรีทีมชาติโครเอเชีย ส่วนเรอัลโซเซียดาดสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเบาบางลงไปเยอะนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่อูมาซาดิกกับมิเกลเมเกลันส์เท่านั้นก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทีมมากวันนี้อิเบนอันกวาซินเล่นระบบ 4-4-2 นะครับอเล็กซ์เลมิโรเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาอาริสเอรุสซอนโดแบ็คซ้ายเอ็มบุนยอสเซนเตอร์โรแบงเลอนอมองนะครับจะยืนกับทางด้านของอิกอซูเบนเดียมิดฟิลด์ตรงกลางจะใช้ดาบิดซินบาเป็นตัวรุกนะครับแล้วก็มีมิเกลเมริโนไบรอิสเมนเดสมาตินซูบีเมนดี้คอยขับเคลื่อนเกมคู่หน้าทาเคบุสะคูโบกับมิเกลโอยาซาบันนะครับ โซเซดัดมาเยือนเกมนี้ครับต้องพยายามเอาชนะให้ได้เพื่อที่จะรักษาพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอันดับที่ 4 ของตัวเองเอาไว้นะครับถึงแม้ว่ายังมีแต้มห่างอยู่พอสมควรแต่ถ้าพลาดเพียงนัด2นัดมีโอกาสหลุดมือได้นะครับเกมที่แล้วโซเซดัดนะครับไปเสมอกับเบติสมาแบบจืดชืด 0-0 ขณะที่โอซาซูน่ายังมีลุ้นกับพื้นที่ยูโรปาลีกอยู่ถ้าชนะเกมนี้นะครับถ้าชนะได้บวก3แต้มก็ถือว่ากดดันเรอัลเบติสได้เช่นเดียวกันนะครับนัดที่แล้วก็ถือว่าผลงานดีครับบุกชนะคาดิสได้ 1-0 ผมเชื่อว่าเกมนี้ ไม่ง่ายครับสำหรับโซเซดัดถึงแม้ว่าจะดูดีกว่าทางฝั่งของโอซาซูน่าอยู่เล็กน้อยก็ตามด้วยชื่อชั้นด้วยคุณภาพของนักฟุตบอลแต่โอซาเล่นที่เอลซาดานะครับไม่ง่ายแล้วเกมนี้ถือว่าเป็นดาร์บี้นะครับของชาวบาสด้วยน่าจะสู้กันสนุกสูสีผมมองว่าโอซาซูน่าสู้โซเซดัดได้และจะไม่แพ้ครับฟันธงว่าสกอร์จะอยู่ที่1-1ครับ